คิดว่าหลังจากคลอดลูกเนี้ยคือแบบไม่มีทางรูปร่างกลับไปเหมือนเดิมแน่ๆไม่มีทางเลยน้ำหนัก47เหมือนสมัยสาวๆแต่ปรากฏว่าหนักน้อยกว่าสมัยสาวๆมีกล้ามเนื้อมากขึ้นรูปร่างกระชับสมส่วนมากขึ้นมันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก น้ำตาจะไหล ชื่อหมีนะคะเป็นลูก train ของ Health Me Fit นะคะจากประเทศสวีเดนค่ะก่อนเข้า train หมีเป็นคนที่ปกติคือออกกำลังกายอยู่แล้วคือหมีฝึกโยคะค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงไม่คุมอาหารเลยแล้วก็ติดของหวานมากๆแต่พอมาเริ่ม train กับ Health Me Fit เนี่ยจะต้องคุมอาหารทั้งรสชาติและปริมาณมันก็ไม่ลำบากอะไรนะคะก็คือว่าเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปปริมาณมันไม่เยอะแต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายมันได้รับสารอาหารมากขึ้นคือดีขึ้นกับร่างกายอะไรระบบขับถ่ายอะไรหลายๆอย่างส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยโค้ชจะให้เป็นคลิปมาแต่ละคลิปนี่คือว่าง่ายๆเราทำอยู่บ้านได้สบายๆมากเลยค่ะโค้ชจะปรับให้ตามสภาพรูปร่างของเราหรือว่าสมมติเราบาดเจ็บอะไรเงี้ยเราก็บอกโค้ชไปได้เลยสบายๆอย่างหมีเนี่ยมีปัญหาที่ข้อมือแล้วก็ที่เข่าโค้ชก็จะปรับให้ตลอดนะคะ ท่าก็ง่ายๆแต่ว่าผลลัพธ์นี่แบบอย่างนี้เลยอะสุดยอดมากก็คือ Amazing กับผลลัพธ์ของตัวเองมากตั้งแต่เดือนแรกเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยตอนแรกนี่คือว่าคิดว่าหลังจากคลอดลูกเนี้ยคือแบบไม่มีทางรูปร่างกลับไปเหมือนเดิมแน่ๆไม่มีทางเลยน้ำหนัก47เหมือนสมัยสาวๆแต่ปรากฏว่าหนักน้อยกว่าสมัยสาวๆมีกล้ามเนื้อมากขึ้นรูปร่างกระชับสมส่วนมากขึ้นมันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก น้ำตาจะไหล คือดีใจมากคือความมั่นใจเรากลับมาเลยไม่ว่าเราจะสวมใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี่โอ้โหหมุนแล้วหมุนอีกดูแล้วดูอีกเลือกแล้วเลือกอีกแต่พอมาตอนนี้คือว่าอยากใส่อะไรซื้อไปเลยและไซส์ที่ใส่นี่แบบโอ้ยเป็นความดีใจมากเลยค่ะไซส์เล็กลงเหมือนสมัยสาวๆเป๊ะเลยแล้วก็ใส่แล้วก็ firm แล้วก็ฟิตสวย สวยเหมือนเดิมสวยกว่าสมัยสาวๆ <laughs> มั่นใจความมั่นใจเรากลับมามากเลยแล้วก็พอเรามีความมั่นใจมาจากข้างในปุ๊บเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นนะในทุกสิ่งทุกๆด้านเราทานอาหารที่ดีเราออกกำลังกายเป็นประจำร่างกายสุขภาพเราแข็งแรงเรามีความมั่นใจในการแต่งตัวเรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตในการออกไปพบปะผู้คนคือทุกสิ่งทุกอย่างมันดีสุขภาพร่างกายเราดีจากภายใน มันก็ฉายออกมาที่ภายนอกกันนะคะแล้วโค้ชทุกคนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ดูแลเราดีมากเลยนะแล้วก็คอยถามคอยตอบคอยว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็คอยตามตลอดก็คือแบบประทับใจมากโค้ชทุกคนน่ารักมากๆมีความประทับใจณจุดนี้มากๆ
Soundstripe.